การรอคอยในเรื่องใดที่กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วก็จะสิ้นสุดลงณที่ตรงไหนนะคะ เรามาดูกันนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะว่าคุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหนไพ่จะออกมาตรงกับพลังงานของคุณไหมนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อย เก้าดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ หนึ่งไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู เก้าถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกแล้วก็จัสติกพลังงานของคนราศีตุลนะคะ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุไฟคนธาตุน้ำนะคะที่ขึ้นมาราศีตุลอยู่ในธาตุลมเนาะ การรอคอยในเรื่องใดที่กำลังจะสิ้นสุดลงนะคะ เป็นเรื่องที่คุณรู้สึกวิตกกังวลนะคะ คุณกำลังเครียดในเรื่องนั้นๆอยู่ เรื่องที่ก่อนหน้านี้หาทางออกไม่ได้นะคะ คุณจะพบเจอกับทางออก คุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จะมีทางเลือก มีตัวเลือกนะคะ ให้คุณได้ตัดสินใจเลือกนะคะ จากที่คิดหาหนทางไม่ออกเนาะ จะมีทางเลือกให้คุณได้มาตัดสินใจเลือกนะคะ ส่วน Justice ก็เป็นความเด็ดขาด การตัดสินใจนะคะ ความยุติธรรม ความชัดเจน หรือว่าสิ่งที่คุณกำลังจะตัดสินใจเลือกนั่นเองนะคะ เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากบอกอะไรอีกเกี่ยวกับสิ่งที่คุณกำลังรอคอยนะคะ สิ่งที่อยู่ในใจของคุณที่ทำให้คุณวิตกกังวลในตอนนี้นะคะ กินไม่ได้นอนไม่หลับ หรือว่าตื่นก็เครียดนอนก็เครียดนะคะ เรื่องนั้นคือเรื่องอะไร ขอไพ่บอกที เรื่องที่กำลังรบกวนใจคุณอยู่ในตอนนี้นะคะ คือเรื่องอะไร ยังคงจมอยู่กับอดีต รู้สึกเสียใจกับอดีตที่ผ่านมา ยัง มูฟออน ไม่ได้นะคะ คิงถือถ้วยนะคะ ความอบอุ่นอ่อนโยนนะคะ การอยู่เคียงข้างเคียงคู่กัน ยังคงรอคอยความรัก ยังคงเชื่อมั่นในความรัก ยังอยากไปต่อนะคะ ควีนถือไม้ คนที่มีความจริงจังจริงใจกับชีวิตนะคะ เป็นคนที่ถึงแม้ว่าภายในจิตใจจะอ่อนไหวจะเซนซิทีฟ จะหมดกำลังใจขนาดไหน ก็ไม่แสดงออกให้ใครได้รับรู้นะคะ ยังไงอีก ยังไงอีกนะคะ เรื่องที่คุณวิตกกังวลหรือว่า ทำให้คุณเครียดสาเหตุที่ทำให้คุณเครียดในตอนนี้นะคะ น่าจะเกี่ยวกับความรักไหม อดีตที่ฝังใจคุณหรือเปล่านะคะ เรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะ สิ่งที่ฝังใจคุณ คุณจะ มูฟออน ต่อไปได้ไหม หรือยังไงนะคะ จะจบลงที่ตรงไหน สี่ไม้ความรักที่มั่นคงนะคะ การเฉลิมฉลอง สี่เหรียญ เก็บตัวเก็บใจ หวงแหนความโสดความสัมพันธ์นะคะ หรือเป็นคนขี้หึงขี้หวง ตกอยู่ในห้วงของความรัก การตกหลุมรัก การเดินทางนะคะ อาจจะเป็นมีคนเดินทางมามอบความรักให้กับคุณ หรืออาจจะเป็นคุณเดินทางไปมอบความรักให้กับใครไหมนะคะ คิงถือดาบ คนที่มีความชัดเจนตรงไปตรงมากล้าตัดสินใจนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าคุณจะ มูฟออน ต่อไปได้ไหมนะคะ พลังงานของ การประสบความสำเร็จ การสุขสมหวังในความรัก การพบเจอกับรักที่ดีรักที่ใช่ คนที่จะรักคุณแล้วก็คนที่จะทำให้คุณตกหลุมรัก ได้พบเจอกับความรักที่ดี คนที่มีความ จริงใจนะคะ จริงจัง เปิดเผย ตรงไปตรงมานะคะ คนคนนี้มีความขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ คิงถือดาบ เป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นคนละคนกับคิงถือถ้วยด้วยนะคะ เพราะว่าคิงถือถ้วยเป็นคนที่ ที่นิ่งๆนะคะ ก็เป็นคนอบอุ่นจริงใจ แต่ว่า เป็นพลังงานของความที่บางครั้งอาจจะยังไม่แน่นอน ไม่ชัดเจนในความสัมพันธ์ เพราะว่าคิงถือถ้วยยังคงเป็นคนที่ ทบทวนตัวเองถามใจตัวเองยังไม่มีความชัดเจนในความคิดของตัวเองนะคะ ถ้าหากว่าเขาเป็นคนคนเดียวกันก็หมายถึงว่าจากที่ทบทวนตัวเองไม่มั่นใจในความรู้สึกของตัวเองตอนนี้เขาชัดเจนแล้วนะคะ รู้แล้วว่าใจเขาอยู่ที่ใครหรือว่าความรู้สึกของตัวเองเป็นยังไงนะคะ หากว่าเป็นคนใหม่ก็จะเป็นคนที่มีความชัดเจนขึ้น เรามาดูกันต่อว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีก การรอคอยในเรื่องใดที่กำลังจะสิ้นสุดลงแล้วจะสิ้นสุดลงณที่ตรงไหนยังไงนะคะ การรอคอยของคุณนะคะจะสิ้นสุดลงยังไงนะคะ จะเป็นยังไงหลังจากนี้ แปดไม้นะคะ มันจะไปในทิศทางเดียวกัน มีความเข้าใจกัน มีเป้าหมายเดียวกัน แล้วก็ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะพัฒนาไปได้ไกลนะคะ เป็นความหวัง เป็นความฝัน คุณจะได้พบเจอคนที่คุณภาวนาอธิษฐานไว้นะคะ The Moon นะคะ สิ่งที่คุณวิตกกังวล สิ่งที่คุณลังเลสงสัยนะคะ The Lover คุณจะได้พบเจอกับเขานะคะ พรหมลิขิตนำทางให้คุณทั้งสองคนได้มาพบเจอกัน ได้มาเรียนรู้ ได้มาทำความรู้จักกันนะคะ ยังไงอีก The Fool นะคะ ปล่อยใจให้เป็นอิสระได้เริ่มต้นนะคะ น่าจะเป็นคนใหม่นะคะ ได้พบเจอกับคนใหม่เนาะ คนที่คุณพร้อมจะเริ่มต้นใหม่นะคะ อ้าว แฮงแมน นะคะ ยังไงอีก เว้นวรรคพักใจ คนที่ยังไม่ มูฟออน ไปไหน สองไม้นะคะ เฝ้ารอเฝ้าคอยอนาคตที่จะมาถึง The Emperor นะคะ ความรักที่ดี ความรักที่มั่นคง ดูแลกันและกันนะคะ คนที่มีความชัดเจนจริงใจ รักจริงนะคะ การรอคอยในเรื่องใดที่กำลังจะสิ้นสุดลง พลังงานของการรอคอยนะคะ รอคอยอนาคตที่ดีขึ้นนะคะ การรอคอยนั้นน่าจะเป็นเกี่ยวกับความรัก บางคนอาจจะรอคอยรักเก่านะคะ อยากให้หวนคืนกลับมานะคะ ยังคงยึดติดอยู่กับอดีต ความทรงจำในอดีต ความรักในอดีตนะคะ ส่วนบางคนอาจจะอยากเริ่มต้นใหม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าปลายทางของความรัก คุณมองหาความรักที่ดีนะคะ ความรักที่ใช่ คนที่จะมาเติมเต็มความรักของคุณ คนที่จะจับมือกันก้าวผ่านปัญหาแล้วก็อุปสรรคไปด้วยกันสี่ไม้ เป็นการเฉลิมฉลอง เป็นการแต่งงานนะคะ แล้วก็ไพ่จบของคุณเป็น The Emperor นะคะ คนที่จะมีความรักที่มั่นคงจริงใจให้กับคุณ เป็นรักที่ที่สามารถเชื่อใจได้ พึ่งพากันได้ ดูแลกันและกันนะคะ The Fool เป็นการเริ่มต้นใหม่ หากว่าเป็นคนเก่านะคะ ก็จะเป็นการปรับปรุงตัวเองเพื่อที่จะได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ เป็นคนใหม่ เป็นความสัมพันธ์ครั้งใหม่ที่จะมีความเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็เป็นไปในทิศทางเดียวกัน มีเป้าหมายเหมือนกันนะคะความรักที่คุณรอคอย คนรักที่คุณเฝ้าฝันอธิษฐานไว้นะคะ ควีนถือถ้วยแล้วก็ The Star เนาะ กำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ ขอให้คุณมั่นใจนะคะ หมดความกลัว หมดความวิตกกังวล ทำใจให้สบายแล้วก็มีความสุขกับปัจจุบันนะคะ คนคนนั้นจะเข้ามาหาคุณ คุณจะได้พบเจอกับเขา ปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ ปล่อยใจให้เป็นอิสระอย่ากลัวว่าสิ่งที่กำลังจะเข้ามาหรือว่าสิ่งที่คุณกำลังรอคอยนั้นจะดีหรือจะร้ายนะคะ ให้คุณมีความสุขกับทุกวันอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็ คุณจะได้เริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่คุณรอคอยนะคะ พลังงานของการเริ่มต้นใหม่กับพลังงานของสิ่งที่คุณรอคอยเป้าหมายที่คุณรอคอยนั้นกำลังจะเดินทางมาหาคุณนะคะ คลิปนี้อาจเป็นไปได้ทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะคะ ขึ้นอยู่กับว่าในใจคุณคุณรอคอยใครแล้วก็สิ่งที่คุณอธิษฐานอยู่นั้นนะคะ สิ่งที่คุณอธิษฐานขอพรความหวังที่คุณรอคอยนั้น คุณรอคอยใครนะคะ ถ้าเป็นคนเก่าเขาก็จะกลับมาแต่ว่ากลับมาในรูปแบบใหม่มีความชัดเจนขึ้นนะคะ มีความตรงไปตรงมาแล้วก็เปิดเผยมากขึ้นเนาะ แต่ถ้าหากว่าคุณรอรักใหม่ก็เป็นไปได้ว่าคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ จะมีคนใหม่ๆเข้ามาให้คุณ เข้ามาในชีวิตคุณให้คุณได้เรียนรู้นะคะ The Lover นะคะ นอกจากจะเป็นพรหมลิขิตที่นำทางให้คุณทั้งสองคนได้มาพบเจอกันความรักที่เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ เป็นทั้งตัวเลือกหรือว่าทางเลือกในความรักหรืออาจเป็นไปได้ว่าอาจจะเข้ามาทั้งคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะคะ เป็นช้อยที่เข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ The Lover เนาะ สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ ไม่ว่าคุณจะรอคอยคนเก่าหรือรอคอยคนใหม่ ก็เป็นไปได้ว่ากำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว คุณกำลังจะสมหวังนะคะ คุณจะเลือกใครขึ้นอยู่กับคุณนะคะ ใครที่ตรงใจตอบโจทย์แล้วก็เป็นคนที่คุณอธิษฐานขอพรไว้นะคะ บางทีอาจจะเข้ามาแค่หนึ่งคนที่คุณรอคอย บางทีอาจจะเข้ามามากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ